ไคโตซานเนี่ยนะฮะมันเป็นสารที่มาจากธรรมชาติ
ครับผม
นะครับมันเริ่มมาจากเรื่องของ สกัดมาจากเปลือกกุ้ง
อืม
ค่ะ
นะฮะหรือว่าเปลือกปูกระดองปลาหมึกใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นสารธรรมชาติทั้งสิ้นพืชเนี่ยจะเติบโตได้อย่างเป็นปกติมีคุณภาพ
ครับ ครับ คุณภาพ ครับผม
อ๋อ
ผมยกตัวอย่างเทียบพยายามยกตัวอย่างปกตินะผมจะยกตัวอย่างเทียบกับมนุษย์
โอเค
อ่ะ
นะครับมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีการเติบโตที่เป็นปกติเหมือนที่คนทั่วๆไปควรจะโต
ครับผม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
คือไม่ขาดสารอาหาร
หนึ่งไม่ขาดสารอาหารหรือไม่ได้รับสารอาหารมากจนเกินไป
อ่า ใช่ก็ถ้า
อ่า
ไม่ได้รับสารเคมีมากเกินไป
เกิด อืม ครับ
นั่นโน่นนี่เราก็จะเติบโตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์
อืม ค่ะ
ครับ
มีภูมิคุ้มกัน
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้พืชก็เหมือนกันครับ
ครับ
นะฮะ เมื่อได้รับ ไคโตซานเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเรียกว่าคล้ายๆว่าเขาจะมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง
อ๋อ
ครับผม
นะ
พืชผลเอ่ยหน้าดินต่างๆเอ่ยพอมันได้ไมโครไคโตซานแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
มันเหมือนมีภูมิคุ้มกัน
ถูกต้อง
มันเหมือนคนที่แข็งแรง
ใช่
มันทำให้ได้ผลผลิตดีคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ภาพพื้นดินที่ได้ไมโครไคโตซานช่วยมันจะมาหน้าตาแบบนี้นี่
คือโดยปกติแล้วปัญหาตั้งต้นเลยเนี่ยสำหรับชาวเกษตรกรก็คือการที่เราจะต้องมาพัฒนาเขาเรียกว่าคุณภาพของดินก่อนที่จะเพาะปลูกในแต่ละขั้นตอนเนี่ยคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าดินมันแห้งแล้งไม่มีแร่ธาตุที่ดีหรือเพียงพอต่อการเขาเรียกว่าทำเกษตรในรูปแบบต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมคุณต้องเสียแบบหลายขั้นหลายตอนถูกไหมครับท่านผอ.
มัน ถูกต้อง เออ จ้ะ
ครับ
นะฮะคือต้องพัฒนาปรับปรุงดินก่อน
ถ้าพูดถึงในเรื่องมุมมองของการปรับปรุงดินเนี่ยไคโตซานเนี่ยมันทำให้เม็ดดินเนี่ยนะครับมันมีความร่วนซุยมากขึ้น
อ๋
อ่า
ฮะเพราะว่าตัวเม็ดดินเนี่ยสมมติว่าดินที่เสียเนี่ยมันจะมีความแข็งใช่ไหมครับ
อ ครับผม
มีความแน่นของเนื้อดินนะครับตัวไคโตซานเองเมื่อใช้ในลักษณะของการลาดรถจะทำให้เม็ดดินเนี่ยมันเกิดความร่วนซุย
อ่ะ ครับ ครับผม
เมื่อเกิดความร่วนซุยมันก็เป็นไงครับมีความโปร่งมีอากาศเข้าไปได้
ค่ะ
นะครับเมื่อมีอากาศเข้าไปได้เนี่ยสิ่งมีชีวิตมันก็เจริญเติบโตได้เราสังเกตดินดีได้จากการมีไส้เดือนอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อื
ครับ นะตัวไคโตซานเองไม่ได้เป็นสารเคมี
ม
ครับ
ค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นไม่มีผลที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตประเภทไส้เดือนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตาย
ดีเลย
นะมันก็ยิ่งทำให้ดินดียิ่งขึ้น
ร่วนซุยได้มากยิ่งขึ้น
ใช่
ใช่
ด้วย
อันนี้ก็จะเป็น
คราวนี้
อ่า
เกษตรเชิงอินทรีย์
เลยทำให้ดินนะคุณผู้ชมมีไส้เดือน
อ่า อ่าถูกต้อง
เข้าไปอยู่นะเพราะว่าแสดงว่าพื้นดินตรงนั้นเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์
ใช่ อ่าฮะ ใช่ใช่
คือถ้าพื้นดินอุดมสมบูรณ์ปุ๊บปลูกอะไรมันก็ขึ้น
ครับถ้าทีนี้เราพูดในเชิงของพืชบ้างปัจจุบันเนี่ยมีคนเรียกไคโตซานว่าเป็นวัคซีนพืช
ครับผม
หมายความว่า ตัวพืชเองเนี่ยจะเสริมภูมิคุ้มกันขึ้นมาเมื่อพืชได้รับไคโตซาน
ครับผม
โดยเฉพาะไมโครไคโตซานของเราเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งมีขนาดเล็กมากนะครับสามารถที่จะซึมเข้าสู่ปากใบเซลล์ของพืชสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเองเชื้อโรคเนี่ยหรือโรคเนี่ยมันมีอยู่เป็นปกติอยู่แล้วถ้าพืชถูกกระตุ้นให้มีภูมิต้านทาน
ครับ ครับ
ค่ะ
ไคโตซานเข้าไปกระตุ้นปุ๊บ
อืม
อ่า
มีภูมิต้านทานมากขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสในการเกิดโรคก็น้อยลง
ค่ะ
ครับ
อันนี้ในมุมมองของเรื่องของการป้องกันการเกิดโรค
อ่า
ค่ะเนี่ยอย่างเนี้ยนาข้าวอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างจะใช้อย่างหลังจากใช้ไมโครไคโตซานมันเป็นยังไงบ้างรวงข้าวอันนี้เนี่ย
อย่างในเนี้ย ครับเราเห็น ถ้าพูดถึงนาข้าวนะครับอาจจะได้ยินเรื่องของข้าวที่ใช้สารเคมีในนา สิ่งปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคือต้นข้าวเนี่ยมีความอ่อนคายข้าวมันจะน้อย
อืม
อืม
ค่ะ
เป็นไงครับแมลงลง
อืมคือไม่แข็งแรงอะ
อ๋อ
ไม่
พูด
ไม่
แข็งแรง
ง่ายๆครับ
แข็งแรงแถมแมลงลงอีก
ฮะ มันน่อมเนี่ย
ถูกต้องพอมันไม่แข็งแรงปุ๊บแมลงชอบเลยเพราะว่ามันเคี้ยวง่ายกินง่ายอะไรก็ง่าย
อ๋อ เออแต่ถ้าเกิดพอใช้ไมโคร
ครับ
ไคโตซานมันจะเป็นยังไงพี่
ทีนี้พอเราใช้ไมโครไคโตซานเข้าไปกระตุ้นนะครับทำให้มันเกิดภูมิคุ้มกันนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ต้นข้าวที่ใช้ไมโครไคโตซานเนี่ยเกษตรกรเนี่ยนะครับหลายๆที่เนี่ยพบแล้วว่าต้นจะแข็งแรงมากขึ้นคือตั้งตรง
อืม
อ๋
ครับ
นะครับเมื่อลมพัดมาเนี่ยมันไม่ล้มง่าย
อ ค่ะ
ใบมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วมีคายข้าวมากขึ้น
ครับ
อ๋อ
ฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แมลงก็ลงน้อยลง
อ๋อ
อ๋อ
นะครับนอกจากที่มันแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือเมล็ดข้าวเนี่ยมันเต็มรวง
ครับ
มันได้น้ำหนัก
อ๋อ
ได้น้ำหนักก็ได้ราคา
ใช่ครับ
อ๋อ นี่แหละที่อยากได้ยินอยากได้ข้าวได้ราคา
เออ คือเอาจริงๆขออนุญาตผอนะครับสรุปง่ายๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไมโครไคโตซานเนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่เริ่มแรกในการปรับปรุงหน้าดินหรือว่าเนื้อดินทำให้ร่วนซุยแล้วก็สามารถปลูกพืชผลทางการเกษตรได้ง่ายและดีมากยิ่งขึ้น
อืม อา ค่ะ ใช่สามารถเอาไปใช้กับลำต้นดอกใบทุกอย่างได้
คือไม่ใช่แค่ภายในหรือว่าในการรากที่โคนต้นหรือที่รากโดยปกติทั่วไปอยู่แล้วเหมือนเราสามารถที่จะใบก็ได้
อืม เออผลก็ได้เอ
ผลก็ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ
แล้วพอลำต้นแข็งแรงอ่ะพูดง่ายๆต้นไม้ผลผลิตทุกชนิดพอมันแข็งแรงปุ๊บ
อืม
เหมือนคุณแม่อะคุณแม่ที่แบบว่าลูกโดกอ่ะ
<laughs> อุดมสมบู
เออเอาอยากจะมีมากแค่ไหนยังไงก็ได้นะฮะแล้วแน่นอนว่าคุณผู้ชมครับพอผลผลิตมันเยอะ
รณ์อะไรอย่างเงี้ย
ตบกระเป๋ารอเลย
เงินมันมาแล้วเออ
นะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยคือเป็นแท็กติกเล็กๆนะฮะในการใช้ไมโครไคโตซานและมั่นใจเพราะเรามีรองรับในส่วนของสทน
ใช
นะฮะที่การันตีในเรื่องนี้เลย
่ค่ะ ถูกต้องตัวนี้ภาครัฐยืนยันการันตีมีผลพิสูจน์
ครับ